สวัสดีจ้า ท่านผู้ชม ป้ากวางคนโคราชบ้านเองค่ะ วันนี้ป้ากวางจะมาสอนภาษาโคราชจัก 10 คำเนาะค่ะ ภาษาโคราชจะเป็นภาษาเอกลักษณ์ประจำตัว ซึ่งจะเป็นสำเนียงของภาษาโคราชจะออกแบบห้วนๆ สั่นๆ ออกแบบแข็งๆ หน่อยนะคะ แต่นั่นคือสำเนียงของคนโคราชค่ะ เป็นการพูดของปกติของคนโคราช ซึ่งสำเนียงสั่นๆ คนภายนอกคนจังหวัดอื่นอาจจะฟังดูมันเหมือนจะห้วนๆ กระด้างกระด้างนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันคือสำเนียงนะคะ สำเนียงของคนโคราชทั่วไปที่พูดสั่นๆ คำห้วนๆ คำสั่นๆ นะคะ ซึ่งเราจะคุยกัน คนโคราชคุยกันเองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องธรรมดาปกติอะค่ะ คือมันเป็นสำเนียงของคนโคราช เอกลักษณ์เฉพาะตัวของคนโคราชนะคะ แล้วภาษาของคนโคราชก็จะแบบมีภาษาเฉพาะตัวอยู่หลายคำเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ป้ากวางจะมาพูดสัก 10 คำนะคะ สัก 10 คำภาษาโคราช เผื่อว่าใครไปได้ยินจะได้รู้ว่าความหมายของมันเป็นยังไง หมายถึงอะไร เพราะว่าคนโคราชเนี่ยอยู่กระจายทั่วประเทศไทยเลยค่ะ นะคะนะ คนโคราชนี่จริงๆ แล้วอ่ะเป็นคนจิตใจดีนะคะ คนโคราชเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนหิวข้าวนะคะ ไปเจอคนโคราชหรือไปเมืองย่าโมนี่ไปขอข้าวเขากินได้กินข้าวนะคะนะ คนโคราชใจดีเด้อจ้ะ นะคะ เอาคำแรกกันเลยเนาะค่ะเนาะ แกกะฉัน แกกะฉัน ภาษากลางก็คือ เธอและฉัน เธอและฉัน คำต่อไปก็คือ ไอ้นาย อีนาง ไอ้นาย อีนาง ภาษาคนกรุง ภาษากรุงเทพฯ ก็คือ พ่อหนุ่ม แม่หนู พ่อหนุ่ม นางหนู นะคะ ประมาณนี้ คำต่อไปก็เป็นคำว่า โกรกกราก ไปเถอะไป ไปโกกกากเลย ไปเดี๋ยวนี้เลยไป ไปโกกกาก คำว่าโกรกกราก ภาษากลางก็คือ ไปเร็วๆ ไปไวๆ ไปเดี๋ยวนี้ ไปให้เร็วจี๋เลยนะคะ คำว่าโกรกกากนะคะ ต่อไปคำว่า งึด งึด โอ้ย งึดแท้นอ ภาษากรุงเทพฯ ก็คือ อัศจรรย์ใจ สงสัย อัศจรรย์ใจ สงสัย นะคะ ต่อไปคำว่า จำโอ แกอยากจำโอเนี่ย แกรู้สึกอยากจำโอเนี่ย ภาษากลางก็คือ เธอรู้สึกอยากอาเจียนเหรอ เธอคลื่นไส้เหรอ เธออยากอ้วกเหรอ จำโอ ต่อไปคำว่า จักเด จักเด จักอยู่ตรงไหนไม่รู้ จักเด ภาษากลางก็คือ ไม่รู้สิ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้สิ นะคะ คำต่อไปจ้า ภาษาโคราชเนาะ คักแท้เนาะ คักแท้เนาะเว้ย แกนี่คักแท้ๆ แปลว่า ภาษากลางก็คือ เยอะจริงๆ เลยนะเธอนะ เยอะจังเลยนะเธอเนี่ย อะไรเยอะก็ไม่รู้นะคะ <laughs> อาจจะพูดเยอะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการเยอะ คือเยอะอะค่ะ เป็นคนเยอะอะ ก็คือภาษาโคราชเขาเรียกว่า คักแท้ๆ <laughs> นะคะ คำต่อไป คำว่า จักอะไรจักวายเว้ย ฮะ จักอะไรจักวายเว้ย ภาษากลางก็คือ ไม่รู้อะไรกันนักกันหนานะ ไม่รู้อะไรกันนักกันหนา นะคะ คำต่อไป จกดูดู ไหนแกลองจกดูดู คำภาษากลางก็คือ ไหนเธอลองล้วงดูซิ ไหนขอล้วงดูซิ จกดูดู <laughs> จ้า คำต่อไปนะคะ ไปดาปะไร ให้น้องไปดาปะไร ภาษากรุงก็คือ ไปด้วยสิ ให้น้องไปด้วยสิ คำต่อไป ดูถั่ว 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 ภาษากลางก็คือ ดูสิ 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 นะคะ ต่อไป คำพวกนี้จะเป็นคำลงท้ายเด้อจ้ะ คำว่า นี่ ดา เดิ้ง เบิ้ง นี่ ดา เบิ้ง เดิ้ง เอาคำว่านี้ก่อนเด้อจ้ะ แกไปดานี่ แกเห็นฉันดานี่ แกกินอันนี้ดานี่ ภาษากลางก็คือ เธอเห็นฉันด้วยเหรอ เธอกินอันนี้ด้วยเหรอ นะคะ คำต่อไปก็คือ ดา กินดา ให้น้องไปดา เอาหมอนไปดา ภาษากรุงเทพก็คือ กินด้วย เอาหมอนไปด้วย นะคะ นี่คือความหมาย ต่อไปคำว่า เดิ้ง ให้น้องกินเดิ้ง เอาอันนู่นให้ฉันเดิ้ง ภาษากรุงเทพก็จะบอกว่า ให้น้องไปด้วย เอาอันนี้ให้ฉันด้วย ต่อไปคำว่าเบิ้ง คำว่าเบิ้ง ไหนดูให้ฉันเบิ้ง ไหนดูให้ฉันเบิ้ง ภาษากรุงเทพก็คือ ไหนขอดูหน่อยซิ ไหนฉันขอดูด้วย นะคะ นี่ก็คือ บางส่วนของภาษาโคราชนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าตลกตลกนะคะ แต่ว่ามันมีความหมายเฉพาะคำของมัน คือภาษาโคราชนี่จะเป็นภาษาที่พูดแบบบางทีอะรู้สึกขำ ตลก โป๊กฮานะคะนะ บางคนอาจจะแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อย ก็จะมีคำพูดลงท้ายที่แบบว่า จ๋าจ้ะ จ๋าจ้ะนะคะ คนโคราชจะมีจ๋าจ้ะ จะไม่ค่อยพูดว่าค่ะ ค่ะกันนะคะนะ จะพูดว่าจ๋าจ้ะนะคะนะ ค่ะ และนี่ก็เป็นภาษาโคราช 10 คำสำหรับการเรียนรู้ภาษาโคราชนะคะ เดี๋ยวป้ากวางนึกออกคำใหม่ๆ ป้ากวางก็จะมาใหม่อีกเด้อค่ะเด้อ คนโคราชนี่ สำเนียงเขาจะรู้เลยว่าเวลาที่เขาพูดภาษาโคราช เราจะรู้เลยว่าเป็นคนโคราชนะคะ คนโคราชนี่เขาจะเรียกไทเดิ้งนะคะ ไทเดิ้ง เป็นภาษากลางบวกภาษาโคราชนะคะ เขาจะเรียกว่าไทเดิ้งนะจ๊ะนะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมป้ากวางคนโคราชบ้านเองนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ถ้าใครมาโคราชละยินดีต้อนรับ ให้มาเป็นกองทัพ จิต้อนรับอย่างดี ไอ้เรื่องนักเลงละทำเก่งวางกาม คนโคราชละไม่ทำ ใจดำละไม่มี